กูบาทโว้ย
สระการบิน ก็เช่นกันนะครับ ที่ งบประมาณมาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ เป็นพื้นที่สำคัญ นะครับ
เขา เขายังไม่ให้หวานเด้อ
ประมาณมาสิบสองล้านนะครับเพื่อปรับปรุง สระการบินภูมิทัศน์รอบสระการบินไทย
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย
การท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ ก็เลย จำเป็นต้อง
โอ้โหลม
น้ำนะครับออกจากสระการบินเพื่อปรับปรุง
หนุ่มก้านกล้วย
หรือปรับปรุงนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราครับ ก็เลยจัดกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นในเมื่อสระน้ำของเรานะครับมันมีปลานะครับ ก็ไม่อยากจะกินคนเดียวนะครับก็อยากจะให้พี่น้องชาวช้าง
ตาสีเอา ไหนตาสีไปไหนแล้ว
ผู้มีเกียรตินะครับได้เข้ามา ร่วม
เอาไหนเอาขึ้นมาลง
จับปลา ด้วยกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับที่
<laughs> ในสุมไฟให้
มีโอกาสนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้พี่น้องชาวช้างได้มา ร่วมจัดกิจกรรมร่วมกับพนักงานลูกจ้างเพื่อสร้างความรักความสามัคคี
ยืนอยู่ข้างหลังไงยืน
นะครับในกลุ่มของ ชาวโครงการค่าจัดร่วมกันนะครับวันนี้ก็
ยืนอยู่ข้างหลัง ได้ข้างหลังมีทางนี้
ครับผมพูด พูดพูด
น่าจะเอาเรือมาเว้ยนายเอา
เอามาเอาเรือสิ
โอ
ครับ
้
ก็ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวช้างและก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับก็
เอาเรือมาถึงจะ นี่
พูดแล้วป้า
น่าจะได้เวลาสมควรนะครับก็
มองกลางมันหมดเลิกเลยครับ
พี่น้องชาวช้างนะครับ
แถวนี้นี่เลิก
ร่วมกิจกรรม ด้วยกันด้วยความสนุกสนาน
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
รักสามัคคี
กันกล้วยอย่างนี้
ร่วมกันนะครับ
มาดูหนุ่มก้านกล้วยครับนี่
หวังว่า หมานหมานครับ
ยานพาหนะ
เอาไปคนละร้อยโลร้อยโลเนาะ
น้ำลึกนะครับลงไม่ได้จะเอาช้าง
ครับ ครับก็น่าจะพร้อมแล้วนะ
วาน ออสิทธิ์ก็มาเขาอีกเลย
พร้อมยัง
โอ้
พร้อมแล้วยกมือ ยกมือพร้อมแล้วเอา
พูดมายิ้ม
<laughs>
นับถอยหลังนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ครับ นับนะครับ
ได้เวลาแล้วนะครับ
สี่ สาม สองฝั่งนู้นยังเตรียมเสียยังไม่ทันเลยครับสอง ยังไม่ทันเลยฝั่งนู้นยังเตรียมแผลยังไม่ทันเลยเนี่ย ครับเอา
กล้วยกล้วย
เตรียมแผลทันก่อน
หนุ่มกล้วย
สอง สอง
หาเวิง
สองสามอีก
มึงไปเพื่อนนะ
สามเอาสามก็สามเอาสาม สามสองหนึ่ง
เลยลุย <laughs> เออนี่แหละ เออ อ่าเปิดไปที่แล้ว
แล้วปืนกูค่ะ
โอ้ยลมแรงเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูครับดูครับลึกไม่ลึก เอวแล้วครับ นี่แหละมองนี้แหละบอกไปกับไฟ โดนอยู่แล้วครับโดนอยู่แล้วคนเยอะครับ
ก็เสมอกัน
พี่ตายมาไหมหนูพี่พี่ตายหนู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 พี่ตายหนูหนูเห็นไหมหนูโอ้
ว่าแล้วว่าแล้ว
ไม่ไม่ไปเรียนนะนี่ไม่ไปเรียนนะครับนี่ เอาตาต้อยลุยเออ ตาต้อยลุย ดูดูมาแล้วมาแล้วดู ไหน อันนี้ ตัวน้อยหมดใหญ่ เบื่อต่อยเบื่อต่อย เอาเลยตาต้อยลุย เขามีแต่ขี่ช้างจับตะกแตนเอา เขามีแต่ขี่ช้างจับตะกแตนนะครับอันนี้ขี่ช้างหวานแหนะครับนี่ หนุ่มก้านกล้วย หนุ่มกล้วยหนุ่มกล้วยใช้งานให้เป็นประโยชน์นะครับ วางกลางหมดลึกเขาบอกว่าวางกลางหมดลึก
ตรงกลางมันลึกล็อกตะก้อยยืนหลังเลยคือไปกลางๆเลยหวานเลย
เออ วางกลางเขายืนวางกลางเลย หลาย โอ้โหไปเลยตามแล้วตามแล้วเห็นไหมตามแล้ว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  ตามแล้ว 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 ดูครับตัวใหญ่ไหม ดูครับนสิทธิ์นสิทธิ์ครับนสิทธิ์นสิทธิ์ตัวใหญ่ไหมครับดูนสิทธิ์ ตามแล้วครับ
ต้อยกำลังตีการลงนะครับ
น่าจะตัวใหญ่ครับน่าจะตัวใหญ่ตามแล้วครับ ตามแล้วครับ มาดูของควานสิทธิ์ครับ ควานสิทธิ์นำอยู่ครับเลย ตัวใหญ่มากนะครับ ตามแล้วครับตามแล้วครับตัวใหญ่นะครับเลยน่าจะใหญ่นะครับเลย หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า น่าจะหลุดหรือเปล่า น่าจะหลุดนะครับเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ใหญ่นะครับใหญ่นะครับเนี่ย เออหลุดแล้วขาดหรือเปล่าแหขาดหรือเปล่า โอ้ยหนาวแมนย่ายครับหนาวหนาว หนาวครับ ขาดครับน่าจะขาดนะครับนั่นแหน่าจะเอาไม่อยู่ ตัวใหญ่ครับ บรรยากาศครับแดดเริ่มออกแดดเริ่มออกแล้วครับ ป่าเยอะนะครับแต่ยังไม่เห็นมีใครได้เลยนะครับเนี่ย คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ หนาวนะครับหนาวลงไม่ได้ เอ้าอันนี้เอามองลงไหนเหรอ ฮะ ฮะ มองเอาแบบนี้เลยนะมันสิบ่มุนวะลูกพี่ <laughs> เอาลงแบบสิมันก็มุนนี่นี่ มุนเลยนี่
เปล่าเลยผมมองแล้วครับเราขึ้นแล้ว
ยังเลยยังเลย ยังไม่หมานเลย
กดแชร์เลยกดแชร์ให้ให้คุณแจ็ค
ตาต้อยโมหมานซ้ำ
ครับ
โมหมานซ้ำโมหมานซ้ำ
นะครับ รับรู้นะครับรอบสนามนะครับ
โอ้ยตาต้อยคือแต่ทรงตาต้อยอ่ะคือแต่ทรง ทรงอ่ะคืออยู่ ยังไม่เห็นตัวใหญ่เลย เออยังไม่เห็นตัวใหญ่เลย ผมท่านเห็นตัวใหญ่เลยพี่ไหนของพี่มาทางไหนได้ซุ่ม จากอัน หนาวโพด
เออลงกับบ่ได้ ลง
ต้องรอช่วงบ่ายแต่ตาซิดเจอตัวใหญ่แล้วเมื่อกี้ น่าจะขาด โอ้ล่ม กำลังตามอยู่ โอ้ลมกะแรงเหลือเกิน ยิ่งกว่าทะเลครับผม
ทะเลแล้วได้เนี่ย
ตอนนี้มีแต่ภาพสวยนะครับนำฝากนะครับอากาศหนาวนะครับ แต่พี่น้องชาวช้างยังสู้กันนะครับ มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม บอกแล้วบอกว่าตาต่อยคือแต่ส่งมา ส่งอะคืออยู่ตาต่อย เอาจริงๆอะ บอกคือ
ใจประธานนี้ไผได้ป้าตัวใหญ่เลย
เหมือนท่านเห็นอยู่ครับนี่ล่อมึงมึงอยู่นี่
หน้ามันน่าสิหน้ากว่านี้เนาะ
รอดูครับใครจะเอาตัวใหญ่ขึ้นนะครับเยอะนะครับปลาไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่คนน่ะน้อยกว่าปลาผมว่า สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่พญายนี่แหละเครื่องมันนี่แหละมันอยู่นี่ ได้พี่ยันวานยังวานยัง ว้า นี่ละบางนี่ละบางนี่ละ ดูครับใครจะได้ครับ ปลาหายหมดครับปลาหายหมด <laughs> ปลาหายหมดนะครับตอนนี้
ดูนะครับอีกฝั่งนะครับ มาให้กำลังใจนะครับเต็มฝั่งเลยครับผมนะครับ จะมาดูรอบๆก็แล้วกันนะครับ
โอ้ไม่ได้ครับได้ตัวเล็กครับ เหื่อมากเหื่อมากยังว่าได้
ครับวันนี้ใครจะได้ปลาเยอะที่สุดนะครับ ก็คอยลุ้นกันครับ
คนไม่เยอะครับผมคนไม่เยอะ มันหนาวนะครับมันหนาวลงไม่ได้ครับ
นะครับ ร่วมด้วยครับ
รอดูครับตัวใหญ่ครับใครจะเอาขึ้น
ได้บ่
เป็นมีแต่ควานช้างทั้งนั้นเลยครับผม ช้างนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เปิดการมองเห็นครับ
ได้
ปลาหายไปไหนหมดครับปลาหายไปไหนหมด
เอาหม้อมาล้างเลยพอดีบ่นี่
เล่นไม่ได้เลยโทรศัพท์
ของฉันเป็นคนตั้งใจเด้อ โอ้ยหมูวิ่งแก้มเขาพูดหาหยังเดี๋ยวมุดมันก็ได้บ่ได้นั่นนะ
ของอีกยังแห่ สี่แห่ผมไม่ได้ป้ามาขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ว่า อุ้ยหายในเอ้ยเขากันลืมว่าเลยนี่ โอ้ลมแรงเหลือเกินครับ มันหนาวอย่างนี้ใครจะลงได้พี่น้องเอ้ย เออคนน้อย แม่ครับ โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าตัวใหญ่มาเดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ